วันฮาโลวีน ประเพณีปลุกผีของชาวชาติตะวันตก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี วันฮาโลวีน เป็นวันที่ชาวชาติตะวันตก นิยมแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจ โดยในวันฮาโลวีนนั้น จะมีการตกแต่งประดับไฟสถานที่ต่างๆ ให้เหมือนหรือคล้ายกับเมืองของภูตผีปีศาจนั่นเอง โดยสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีน ก็คือโคมไฟแกะสลักฟักทอง ประเทศที่ได้รับความนิยมในการจัดวันฮาโลวีนได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร อังกฤษ แคนาดา และชาติต่างๆอีกมากมาย ประวัติวันฮาโลวีน ทุกวันที่ 31 ตุลาคม ชาวเคลต์ชนพื้นเมือง ในเกาะไอซ์แลนด์ เชื่อกันว่าเป็นวันสิ้นสุดแห่งปี และเป็นวันที่ประตูนรก โลกของคนตายเชื่อมต่อเข้ากับโลกมนุษย์ ทำให้วิญญาณที่เสียชีวิตไปในปีที่ผ่านมา จะกลับมาหาร่างมนุษย์ เพื่อสิงสู่และกลับมาใช้ชีวิตอย่างเดิม ทำให้เดือดร้อนถึงคนเป็น ที่คิดหาวิธีแก้ไข โดยการปิดไฟทุกดวงในบ้านให้มืดมิด ประกอบกับอากาศที่หนาวเย็น ไม่เป็นที่ปรารถนาของภูตผีปีศาจ และคนบางส่วนก็ได้แต่งกายเป็นภูตผีต่างๆ เพื่อทำตัวกลมกลืน ไม่ให้ผีรู้ว่าเป็นคนเป็นนั่นเอง ต่อมาประเทศสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และชาติยุโรปต่างๆ จะแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจเพื่อเฉลิมฉลองในวันฮาโลวีน ที่สนุกสุดๆสำหรับเด็กๆ จะแต่งตัวเป็นผีต่างๆ เคาะประตูตามบ้าน เพื่อขอขนมลูกอม โดยจะกล่าวคำว่า
Trick or treat หลอกหรือเลี้ยง
ประวัติ Jack O' Lantern ตะเกียงฟักทอง โคมไฟฟักทอง ที่ประดับประดาในสถานที่ต่างๆในวันฮาโลวีน ในนิทานปรัมปราเรื่องหนึ่งของชาวไอริช ชายชราแก่ ฉายาว่า สติงกี้แจ็ค ชายชราแก่ขี้เหนียว จอมเจ้าเล่ห์แห่งเกาะไอซ์แลนด์ สติงกี้แจ็ค ขณะเขามีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนขี้เมา จอมเจ้าเล่ห์ และชอบหยิบฉวยของชาวบ้าน โกหกจนเป็นนิสัย เมื่อเขาหมดอายุขัย ซาตานก็ได้มารับวิญญาณ แจ็คก็ใช้อุบายและเล่ห์กล หลอกล่อซาตาน ทุกครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ซาตานมารับ เจ้าแจ็คก็ใช้อุบายหลอกท่านซาตานให้เก็บผลแอปเปิลให้ เมื่อซาตานขึ้นไปบนต้นแอปเปิลแล้วนั้น แจ็คได้เขียนรูปไม้กางเขนไว้ที่โคนต้น และกล่าวกับซาตาน ท่านสัญญากับข้าได้หรือไม่ว่าท่านจะไม่เอาดวงวิญญาณของข้าลงไปยังนรก ซาตานได้ยินเช่นนั้น ก็จำใจให้คำมั่นสัญญา และวันที่อายุขัยของแจ็คหมดลง ดวงวิญญาณของแจ็คก็ล่องลอยไปทุกแห่งหน แต่ด้วยความชั่วร้ายของเขา จึงทำให้ดวงวิญญาณของเขาไม่สามารถขึ้นไปยังสวงสวรรค์ได้ ดวงวิญญาณของเขาก็ได้ล่องลอยมาถึงประตูนรก และพบเข้ากับซาตาน ท่านซาตานได้กล่าว
ข้าไม่สามารถรับดวงวิญญาณของเจ้ามาอยู่ในนรกของข้าได้หรอก
แล้วท่านจะให้ข้าอยู่อย่างไร ในสถานที่เหน็บหนาว มืดก็มืด ด้วยความเมตตาของซาตาน
นี่คือเปลวไฟแห่งนรก ที่ไม่มีทางมอดดับ ดวงไฟดวงนี้จะคอยเป็นเพื่อนให้ความอบอุ่นและแสงสว่างกับเจ้าไปตลอดกาล
ดวงวิญญาณของแจ็คก็ล่องลอยไปยังสถานที่ต่างๆ แจ็คได้เอาเปลวไฟแห่งนรกใส่ลงไปในหัวเทอร์นิปและล่องลอยไปยังสถานที่ต่างๆ ตราบนานเท่านาน วันเวลาผ่านไป หัวเทอร์นิปที่ใช้ตกแต่งวันฮาโลวีนก็ได้กลายมาเป็นผลฟักทอง Vocabulary.
คำศัพท์เกี่ยวกับวันฮาโลวีน
Happy Halloween.
สุขสันต์วันฮาโลวีน
Trick or treat.
หลอกหรือเลี้ยง
Ghost.
ผี
Bat.
ค้างคาว
Pumpkin.
ฟักทอง
Jack O' Lantern.
โคมไฟฟักทอง
Haunted house.
บ้านผีสิง